สวัสดีครับ จะถามเรื่องการรับมรดกครับ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
อย่างนี้ครับ คุณย่าผมมีลูกทั้งหมด 5 คน พ่อผมเป็นคนที่สี่
ครับ
คุณย่ามีที่ดินที่เป็นที่นาที่สวน ก็ประมาณ 40 ไร่ มีที่ดินที่ปลูกบ้านเพื่อให้ลูกแต่ละคนอยู่อาศัย หรือไม่ใช่ที่นาที่สวนอยู่หลายแปลง
ครับ
คุณย่าผมเสียมาสัก2 ปีแล้ว ลุงผมที่เป็นลูกคนโตก็ขอเป็นผู้จัดการมรดก แต่ไม่ทราบว่าลุงผมแบ่งมรดกยังไงก็ไม่รู้ น้องๆได้ที่ดินที่เป็นที่นาที่สวนเฉลี่ยแล้วคนละ 3-5 ไร่ และได้ที่ดินตามที่ปลูกบ้านของตนเองเท่านั้น
ครับ
น้องๆอีก 4 คนรวมพ่อผมด้วยตกลงฟ้องลุงครับ
ศาลตัดสินหรือยังครับ
ตัดสินแล้วครับ ให้ลุงแพ้ไม่ได้รับมรดกทั้งหมดของคุณย่าเลยครับ เนื่องจากมีพฤติการปิดบังและยักย้ายทรัพย์มรดก
ครับ
คราวนี้ที่ดินของคุณย่าต้องมาจัดสรรใหม่ให้ลูกๆทั้ง 4 คน แต่มันมีปัญหาที่ว่าที่ดินดังกล่าวได้โอนชื่อคุณย่าไปเป็นชื่อลุงหมดแล้ว แล้วถ้าจะโอนกลับมาใหม่ มันก็จะไม่ใช่โอนจากชื่อคุณย่าไปเป็นชื่อลูกๆที่จะเป็นมรดก ภาษีที่จะเสียมากขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ กรณีโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินมรดกตามคำพิพากษากรณีนี้ ยังถือว่าเป็นการโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดินโดยทางมรดกให้แก่ทายาท ไม่ถือว่าเป็นการขายที่จะทำให้ทายาทต้องเสียภาษีมากขึ้นครับ ให้ใช้คำพิพากษาของศาลแสดงต่อเจ้าหน้าที่ที่ดิน
ดีเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ